ขอชีวิตและลางบอกเหตุก่อนการสูญเสีย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงของน้องโกเต๋าจอมบึง โกเต๋าจอมบึงเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับผมใน Facebook มานานแล้วนะ ติดตามผมตั้งแต่สมัยผมเริ่มแรกๆเลยนะครับนะ ติดตามมาตลอดเลยก็ขอขอบคุณน้องด้วยนะ แล้วก็เรื่องเนี้ยนะผมก็อยู่เอ่อในเหตุการณ์แต่ห่างๆนะครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวน้องเขา น้องเขาก็จะมา inbox หรือโทรเข้ามาคุยให้ผมฟังอยู่ตลอดเรื่อยๆนะ ผมก็จะเลยได้รับรู้เหตุการณ์เนี้ยตลอดเรื่อยๆนะ ระยะเวลาผ่านไปนะ จนเรื่องราวนี้จบไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว วันนี้ผมก็เลยได้โทรคุยกับน้องนะ น้องก็เลยบอกว่าพี่เอาเลยนะ เล่าได้เลยเต็มที่นะ ก็ได้เผยแผ่บารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะ ของวัดจุฬามณีที่โกเต๋าเคารพนับถือเป็นอย่างมากด้วยนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะฝากประสบการณ์นะ สามารถฝากประสบการณ์ได้ถึงสองช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งก็คือ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองนะครับ กดเพิ่มเพื่อนกดติดตามทักข้อความก็มาพูดคุยกันได้ มาฝากประสบการณ์มาปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมพิธีการได้ และเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระแท้รับประกันทุกองค์เลย เลขหนึ่งช่องทางสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้ถนัดเล่น Facebook ไปที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลย ผมได้ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในหลายเดือนก่อนนะครับนะ ช่วงนั้นก็เอ่อเป็นช่วงที่อยู่ดีๆนะพ่อของน้องก็ล้มป่วยนะครับนะ โดยที่ทุกคนไม่รู้สาเหตุเลย จากสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่ดีพ่อน้องก็ล้มป่วย แล้วก็เลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลนะ หมอบอกว่าต้องทำการผ่าตัดนะ โกเตาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้คุณพ่อถูกผ่าตัดเลยนะครับ เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นด้วยนะ โกเต๋าจึงเดินทางไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โกเต๋าเคารพนับถือมากที่สุด นั่นก็คือวัดจุฬามณี องค์ท้าวเวสสุวรรณโน โกเต๋าจึงไปจุดธูปบอกกล่าวองค์ท้าวเวสสุวรรณโน ขอให้คุณพ่อหายจากอาการเจ็บป่วยนะครับ ในครั้งนี้และขอให้คุณพ่อไม่ถูกผ่าตัดนะ ก็จุดธูปบอกกล่าวปู่แล้วก็เดินทางกลับมา หลังจากนั้นวันต่อมานะ คุณหมอก็ได้พาคุณพ่อไปเอ็กซเรย์หนึ่งครั้ง ผลปรากฏว่าผลเอ็กซเรย์จากคราวที่แล้วกับคราวนี้แตกต่างกันเป็นอย่างมาก คราวที่แล้วนะมีความผิดปกติของร่างกายหลายจุด แต่ครั้งนี้เอ็กซเรย์มาแล้วกลับพบว่าร่างกายไม่มีความผิดปกติใดๆเลย ร่างกายปกตินะ คุณหมอก็เลยให้พักฟื้นอยู่สักพักหนึ่งนะ ก็เลยให้เดินทางกลับบ้าน วันเวลาผ่านมาอีกเจ็ดเดือน วันเวลาผ่านมานะทั้งหมดเจ็ดเดือนนะคุณพ่อของโกเต๋าก็ได้ล้มป่วยลงอีกหนึ่งครั้งนะครับนะการล้มป่วยครั้งนี้นะก็พาเข้าส่งโรงพยาบาลเหมือนเดิมนะแล้วก็พอเข้าส่งโรงพยาบาลเสร็จแล้วโกเต๋าก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านนะครั้งนี้ไม่ได้มีโอกาสไปที่วัดนะโกเต๋าก็เลยหยิบธูปมาเก้าดอกและก็จุดธูปบอกกล่าวองค์ท้าวเวสสุวรรณโนว่าขอให้คุณพ่อหายกลับมาเป็นปกติอีกหนึ่งครั้งนะขอให้หายจากการเจ็บป่วยในครั้งนี้ด้วยเถิดแล้วก็ปักธูปเอาไว้นะพอปักธูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทางโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่าคุณพ่ออาการค่อนข้างหนักนิดนึงให้น้องเนี่ยเอ่อจะนำตัวคุณพ่อเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่นะเพราะว่าโรงพยาบาลแรกที่เข้าไปเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงอุปกรณ์เขาไม่เพียงพอนะก็เลยต้องทำการย้ายโรงพยาบาลนะก็โกเต่าก็รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลก็ย้ายนะคุณพ่อไปสู่อีกหนึ่งโรงพยาบาลนะเมื่อทำการดูแลคุณพ่อเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะโกเต่าก็เดินทางกลับมาที่บ้านนะก็มาไหว้ปู่ที่หิ้งพระแต่ความผิดปกติเกิดขึ้นที่หิ้งขององค์ปู่เวสนะหรือองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนั่นก็คือธูปที่น้องโกเต๋าจุดไปเก้าดอกก่อนที่จะเดินทางเอ่อไปที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งครั้งผลปรากฏว่าธูปทั้งแปดดอกไหม้หมดแต่เหลือธูปอีกหนึ่งดอกที่ไม่ไหม้ โกเต๋าบอกตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดีแล้วพี่นะรู้สึกว่าใจตกมาอยู่ที่ตาตุ่มเลยหลังจากนั้นมาไม่นานนะครับนะไม่กี่วันนะคุณพ่อของน้องโกเต๋าก็เสียชีวิตลงนะก็ขอแสดงความเสียใจนะครับนะกับ การสูญเสียนะบุคคลสำคัญในครอบครัวของน้องโกเต๋าด้วยนะครับนะโกเต๋าบอกว่าเรื่องนี้ผมยินดีครับพี่ยินดีให้พี่เอาไปทำคลิปวิดีโออย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่านะก็เป็นบารมีของปู่เวสด้วยที่มาช่วยยื้อชีวิตของคุณพ่อผมเอาไว้เจ็ดเดือนแล้วครั้งนี้คงจะหมดอายุไขนะตามวาระกรรมของคุณพ่อแล้วจริงๆนะปู่ก็เลยมาบอกเป็นเหมือนลางบอกเหตุนะหรือว่ามาบอกเบื้องต้นว่าน่าจะช่วยไม่ได้ครั้งนี้น่าจะเกิดการสูญเสียอย่างแน่นอนแล้วก็เกิดการสูญเสียนี่ก็เป็นบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณโนที่โกเต๋าจอมบึงเคารพนับถือเป็นอย่างมากท้าวเวสสุวรรณโนวัดจุฬามณีนะทั้งช่วยเหลือยื้อชีวิตและบอกลางบอกเหตุให้กับโกเต๋าได้รับรู้และทำใจ นะครับนะก็เป็นข้อมูลดีๆนะของโกเต๋าก็ขอบคุณน้องโกเต๋าอีกหนึ่งครั้งด้วยนะพี่ๆน้องๆท่านใดนะที่อยากจะฝากประสบการณ์ก็สามารถฝากประสบการณ์มาได้เลยนะทั้งสองช่องทางเลยนะครับนะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ